เพื่อนๆ แฟนปีศาจแดงคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม ในโลกฟุตบอลที่หมุนเร็วปานจรวด เรื่องราวของไอ้หนุ่มสกอตต์แม็คโทมิเนนี่แหละ คือพล็อตหนังที่พีคสุดๆ จากคนที่เคยถูกมองว่าไม่ถึง หรือดีไม่พอสำหรับทีมรักของเรา แต่วันนี้กลายเป็นมิดฟิลด์ระดับท็อปของยุโรปไปแล้ว นี่มันชวนให้เราต้องถามตัวเองดัง ๆ ว่า เฮ้ย เราพลาดของดีไปแล้วจริง ๆ เหรอเนี่ย บทความนี้จะพาไปเจาะลึกกับหมดเปลือก ว่าทำไมการดึงแม็กกลับมาโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี 2026 ถึงไม่ใช่แค่เรื่องดราม่า แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่โคตรฉลาด และจำเป็นที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้เลย
Renaissance in Naples สู่การเป็นเบอร์ 8 ระดับโลกที่ใครๆ ก็ต้องอ้าปากค้าง จำกันได้ไหมว่าตอนที่แม็กเก็บข้าวของย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนสิงหาคม 2024 ด้วยค่าตัวแค่ 25.7 ล้านปอนด์น่ะ ตอนนั้นหลายคนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ดูตอนนี้สิ ที่นาโปลีภายใต้การดูแลของโค้ชจอมแท็กติกอย่างอันโตนิโอ คอนเต้ แม็กโทมิเน่ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าเขาคือของจริงที่ถูกซ่อนไว้ เขาไม่ได้เป็นแค่มิดฟิลด์ที่วิ่งเยอะเน้นพลังงานอีกต่อไปแล้วนะ แต่ถูกเจียระไนจนกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่อันตรายสุดๆ คนหนึ่งในซีเรียอาเลย เขาคือหัวใจสำคัญที่พานาโปลีคว้าแชมป์สกูเดโตสมัยที่ 4 และพีคกว่านั้นคือคว้าตำแหน่ง MVP ของลีกอิตาลีในฤดูกาล 2024-2025 ไปครองแบบไม่มีข้อกังขา ผลงานมันเดือดซะจนได้รับเลือกให้ติดอันดับที่ 18 ในการประกาศรางวัลบัลลองดอร์ 2025 ซึ่งมีโพลบางสำรวจยกให้เขาอยู่เหนือซูเปอร์สตาร์อย่างจูดเบลลิงแฮมและเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยซ้ำนะ คิดดูสิว่าโหดขนาดไหน แค่ฤดูกาลแรกก็จัดไปแล้ว 12 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ และในฤดูกาลปัจจุบัน 2025-2026 ก็ยังรักษามาตรฐานไว้ได้แบบไม่ตก โดยการซัดไปแล้ว 10 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 34 นัดในทุกรายการ เรียกได้ว่านี่คือการเกิดใหม่ของแม็กโทมิเน่ที่ทำให้แฟนบอลแมนยูได้แต่มองตาปริบๆ
The Tactical Fit หมากรุกของพี่คาริก และตำแหน่งที่ลงตัวเป๊ะ พอไมเคิลคาริกเข้ามาเป็นกุนซือชั่วคราวช่วงต้นปี 2026 ปุ๊บ ทีมก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ด้วยระบบ 4-2-3-1 ที่โคตรยืดหยุ่น โดยพี่คาริกแกก็เน้นย้ำเรื่องการครองบอลในพื้นที่แคบ ด้วยการซ้อมแบบรอนโดนั่นแหละ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ หมากรุกที่เขาเตรียมไว้ เวลาบุกเต็มตัว รูปแบบของทีมจะปรับเป็น 3-2-5 โดยให้ฟูลแบ็กหุบเข้ามาช่วยกองกลางตัวรับ และนี่แหละคือจุดที่แม็กโทมิเน่จะเปล่งประกายสุดๆ บทบาทที่เขาทำได้ดีที่สุดที่นาโปลี คือการเป็น Box Crashing Number 8 หรือมิดฟิลด์ที่ได้รับอิสระให้สอดขึ้นไปทำประตูในกรอบเขตโทษ ซึ่งมันเข้าล็อกกับที่คาริกต้องการมากๆ เพราะทีมเราขาดกองกลางที่ยิงประตูจากแถว 2 ได้แบบเป็นกอบเป็นกำ สถิติมันฟ้องแบบดิ้นไม่หลุดเลยนะ เขาอยู่ใน 99 Percentile ของกองกลางยุโรป ในด้านการหาโอกาสยิง โคตรขยันสอด และอยู่ใน 98 Percentile ในด้านการทำประตู สอดไปแล้วยิงเข้าด้วย แถมยังมีของแถมเป็นความแข็งแกร่งในการดวลกลางอากาศที่ชนะถึง 60.7%ซึ่งจะเป็นอาวุธสำคัญที่จะช่วยแบ่งเบาภาระในแดนกลาง และเป็นคู่หูที่ลงตัวสุดๆ กับค็อบบี้เมนูได้อย่างแน่นอน การดึง McTominay กลับมาจึงไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึก แต่มันคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในแผนของคาริกเลยทีเดียว
Midfield Crisis วิกฤตการณ์แดนกลาง ที่บอกเลยว่าวิกฤตจริง ๆ เอาล่ะ มาดูปัญหาใหญ่ที่ทำให้แมนยูต้องรีบคิดหนักเรื่องแม็กกันดีกว่าครับ เพราะตอนนี้แดนกลางของเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่โคตรจะเสี่ยงเลยก็ว่าได้ ดูเป็นข้อๆไปเลยว่าทำไมมันถึงวุ่นวายขนาดนี้ พี่คาเซจะอำลาแล้ว กองกลางตัวเก๋าชาวบราซิลอย่างคาเซมิโร่ประกาศแล้วจะโบกมือลาทีมหลังจบฤดูกาล 2025/26 ซึ่งตรงนี้แหละที่เจ็บหนัก เพราะพี่แกทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่มากๆ ทั้งในเรื่องประสบการณ์ ความเป็นผู้นำ และที่สำคัญคือความนิ่งในการคุมจังหวะเกม ใครจะมาแทนตรงนี้ได้เนี่ย คิดแล้วปวดหัวแทน มิดฟิลด์ 50 ล้านปอนด์ที่ไม่ไหว การเซ็นสัญญามานูเอล อูกาเตด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์กลายเป็นดีลที่น่าผิดหวังสุดๆ เพราะเจ้าตัวยังปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลย แถมยังโดนวิจารณ์หนักๆว่าทักษะการครองบอลและการจ่ายบอลยังจำกัดมากๆ ทำให้ไม่สามารถเป็นความหวังในระยะยาวได้เลย อนาคตของกัปตันบรูโน่ที่ไม่แน่นอน กัปตันทีมวัย 31 ปีอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็กำลังเนื้อหอมสุดๆ ตกเป็นเป้าหมายหลักของบรรดาทีมเงินหนาจากซาอุดีอาระเบีย ซึ่งถ้าหากเขาย้ายออกไปจริง ๆ แล้วก็ทีมเราจะเจอกับปัญหาใหญ่คือ ขาดแคลนกองกลางที่สามารถทำประตูได้จากแถว 2 อย่างหนัก แทบไม่เหลือใครจะยิงไกล หรือเติมขึ้นไปจบสกอร์ได้เลย สรุปง่ายๆ คือ แดนกลางของเราตอนนี้มีแต่ปัญหาที่ต้องรีบแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการขาดตัวคุมเกม ตัวรุกที่ทำประตูได้ และผู้นำในห้องแต่งตัว การดึง McTominay ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วเป็นเบอร์ 8 ที่ยิงประตูได้ และเข้าใจ DNA ของสโมสรกลับมา จึงเป็นเหมือนทางออกที่เร็วที่สุด และปลอดภัยที่สุดในสถานการณ์วิกฤตนี้เลยครับ
The Business Case คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และกลไกส่วนลดพิเศษ 10%มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างดีกว่าครับ เพราะนี่คืออีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้ดีลนี้โคตรน่าสนใจ จริงอยู่ที่กลุ่ม Ineos อยากได้ดาวรุ่งพุ่งแรงตามสไตล์ของพวกเขา อย่างเอเลียตแอนเดอร์สัน ฟอเรสต์หรือคาร์ลอสบาเลบา ไบรตัน แต่ราคานักเตะพวกนี้คือพุ่งไปแตะ100 ล้านปอนด์แล้วนะคุณผู้ชม พอมาเทียบกับ McTominay ที่ค่าตัวประเมินอยู่ที่ประมาณ 60-70 ล้านปอนด์ มันก็ดู safe งบประมาณกว่าเยอะแล้ว แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือ แมนยูเคยใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งจากการขายต่อ 10% Sell-on Clause ไว้ในสัญญาตอนขายให้นาโปลีไงล่ะ หมายความว่าถ้าเราซื้อเขากลับมาเองโดยตรง เราก็จะได้ส่วนลดอัตโนมัติไปเลยประมาณ 6-7 ล้านปอนด์ เจ๋งไหมล่ะ จริงอยู่ว่าปีหน้าเขาจะอายุครบ 30 ซึ่งอาจจะดูขัดกับนโยบายดึงตัวผู้เล่นอายุน้อยของ Ineos ไปหน่อย แต่การได้นักเตะที่เข้าใจ DNA ของสโมสร และได้รับพิสูจน์แล้วว่าระดับโลกกลับมาในราคาที่โคตรสมเหตุสมผล แถมยังได้ส่วนลดอีก มันคือทางเลือกที่ปลอดภัยและคุ้มค่าที่สุดในระยะสั้นแล้วล่ะครับ
Rocky of Football จิตวิญญาณนักสู้ที่เงินซื้อไม่ได้จริง ๆ นอกจากเรื่องฝีเท้าแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ใจครับ สื่ออิตาลีถึงขนาดตั้งฉายาให้เขาว่า Rocky of Football Rocky แห่งโลกฟุตบอล เพราะความมุ่งมั่นทุ่มเทและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของเขา ซึ่งบุคลิกแบบนี้แหละที่ทุกคนรู้ดีว่าห้องแต่งตัวของยูไนเต็ดกำลังโหยหาอยู่มากๆ การกลับมาของเด็กปั้นจากอะคาเดมีที่อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ 5 ขวบ จะช่วยปลุกความเชื่อมั่นให้กับทีมได้ในทันทีแบบไม่ต้องสงสัย ขนาดตำนานอย่างรีโอเฟอร์ดินานด์เองก็เคยออกมาวิจารณ์การขาย McTominay ว่าเป็นความเสี่ยง และมองว่าเขานี่แหละคือมาตรฐาน7/10 ที่ทีมขาดไม่ได้จริง ๆ และที่สำคัญที่สุดคือเสียงของแฟนบอลครับ ตอนนี้แฟนบอลส่วนใหญ่จากการสำรวจของ The People's Person คือเทใจสนับสนุนให้ดึงเขากลับมาแบบล้นหลามสุดๆ หลังจากที่เห็นความล้มเหลวในการหาตัวตายตัวแทนในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานั่นเอง
Statistics at a glance ฤดูกาล 2025-26 ตัวเลขที่โคตรจะน่าประทับใจ มาดูกันที่สถิติกันบ้างครับ ตัวเลขพวกนี้จะช่วยยืนยันว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องขนาดนี้ในฤดูกาล 2025-26 ระยะทางวิ่งเฉลี่ย 12.1 กิโลเมตรต่อเกม อยู่ใน 90 Percentile วิ่งเยอะมากจนแทบจะกินพื้นที่ทั้งสนาม แสดงให้เห็นถึงพลังงานที่ไม่มีวันหมด ความแม่นยำในการจ่ายบอล 88.3%ไม่ได้มีแค่พลังอย่างเดียว แต่ความแม่นยำก็สูงปรี๊ด ไม่ใช่แค่ส่งบอลคืนหลัง แต่จ่ายเพื่อสร้างเกมได้ดีขึ้นเยอะ การดวลกลางอากาศชนะ 60.7%เป็นอาวุธสำคัญในการป้องกันลูกตั้งเตะ และการเปิดเกมจากแดนกลาง ยืนยันว่าเขาแข็งแกร่งกว่ากองกลางส่วนใหญ่ในยุโรป ความเร็วสูงสุด 30.14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ได้เร็วที่สุดในทีม แต่ก็เร็วพอที่จะสอดขึ้นไปทำประตู และถอยลงมาช่วยเกมรับได้ทันท่วงที การกู้คืนบอล recoveries 97 ครั้ง ตัวเลขที่บ่งบอกถึงการทำงานหนักในการแย่งบอลกลับมาเป็นของทีม เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทีมต้องการมาก ตัวเลขเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสกอตต์ McTominay ไม่ได้เป็นแค่เด็กปั้นอีกต่อไป แต่เป็นมิดฟิลด์ระดับท็อปที่สามารถแบกทีมได้ทั้งในมิติเกมรุกและเกมรับครับ
บทสรุป ตำนานที่ยังมีลมหายใจต้องกลับมา
เราสรุปได้เลยว่าการตัดสินใจดึงสกอตต์ McTominay กลับมาในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องของการจมอยู่กับอดีต หรือแค่ความรู้สึกผูกพันใด ๆ ทั้งสิ้น แต่มันคือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่แม่นยำที่สุด ที่ตอบโจทย์ทั้งแผนการทำทีมของไมเคิล คาร์ริกและโครงสร้างใหม่ของสโมสรในปี 2026 อย่างลงตัวที่สุด นี่คือจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่ตำนานที่ยังมีลมหายใจ และพิสูจน์ตัวเองในระดับโลกแล้ว ควรได้กลับมาสานต่องานที่ค้างคาให้จบ ณโรงละครแห่งความฝัน บ้านของเขาเองครับ